อ่ะสวัสดีกับผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม League of Legends Mobile ส่วนในวิดีโอนี้นะผมก็จะมาทำการเล่น Darius ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะผมเดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีการออกไอเทมแล้วก็ออก rune กันดีกว่านะครับผม อ่ะส่วนไอเทมนะผมก็จะออกประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นไอเทมที่ผมดีไซน์ขึ้นมาเองนะผม
มันใช้ได้ดีนะผม
ส่วน rune นะผมก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาทำการ เล่นในโหมด พี วี พี กับผู้เล่นคนอื่นทั่วโลกแล้วกันนะครับผมทั่วโลกเลยแล้วกันนะฮะอ่ะมา ก็เดี๋ยวรอมันหาแมตช์สักครู่นะครับผม อ่ะตัวเกมก็ได้ทำการหาแมตช์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามากดที่ Darius แล้วก็กดเล่นกันเลยดี กว่า
They will regret opposing me.
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันซิว่าทีมเราจะ เลือกแชมเปี้ยนอะไรกันมาบ้างนะครับผม อ่ะส่วนทีมเรานะผมมี Darius มี Shyvana นะฮะมี Varus Jinx และ Sarip อะไรก็ไม่รู้นะครับอ่านไม่ออกนะครับฝั่งศัตรูมีโอ้ช่างมันเถอะไม่ต้องอ่านแล้วชื่ออ่านยังไงก็อ่านไม่ออกนะ ถ้า <laughs> ให้เดานะน่าจะได้เจอกับทีโม่นะครับผมเอาขึ้นไปข้างบนเลย วางอันนี้ต้องอ้าวไม่ใช่ทีโม่นะโอ้ถือว่าเกมง่ายขึ้นเยอะเลยนะฮะ
Scurry.
อันนั้นแน่จะมา <laughs> จะจะ dash มาโจมตีเรานะฮะเดี๋ยวเราวิธีการต่อสู้กับแชมเปี้ยนตัวนี้ให้เดินออกไปห่างๆครับ ให้ไอ้เจ้าวงกลมข้างในเราเนี่ยมัน reset นะอ่าโอเคอันนี้เป็นจุดยากแล้ว
Make no mistake.
นี่นะฮะมันก็จะโจมตีเรายากขึ้นนะฮะ มาดิ
I have my orders.
โอ้เอาเฮ้ย โอ้ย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  นี่อะไรล่ะ โอ้ย โอ้ย
Strength above all.
อ้ย ยาเอ้ยไปสิเอาสิโดน first blood ไป อ่าวิธีการเล่นนะครับผมให้ hook ศัตรูก่อนนะผมถ้าเกิดศัตรูอยู่ในระยะไกลอย่างนี้ฮะ hook มาแล้วก็ Q สองฮะ จากนั้นนะครับผมเราก็ใช้ Q เอ้าไม่โดนไม่เป็นไร อุ้ยเจ็บเนี่ย ต้องระวังกันนิดนึงฮะแชมเปี้ยนตัวนี้ถือว่าโหดอยู่พอสมควรนะอันนั้นแน่จะแฟลชมาหาเราเลยจะใช้ ulti นั่นเหรอเอ้ไม่มี ulti นี่หว่าจะไม่เลยว่า โอเค ปั๊บไอ้ยาเอาสิมาเด้ แน่จริงก็มาเลยครับ ต้องเรียนรู้ step ของมันนะ
With overwhelming force.
เอาละมันจะเล็งมาที่จุดนี้นะฮะเดี๋ยวเราต้องออกไปห่างๆครับเพราะว่าเราเป็นจุดอ่อนที่ง่ายมากๆเข้าถึงนะฮะ เข้าหาเราได้ง่ายนะจุดนี้นะครับผมเป็นจุดที่ยากสำหรับศัตรูแล้วนะฮะ เพราะมันต้องเข้ามาข้างหลังเรานะเพื่อโจมตี ฮุกมาอย่างนี้ก็อันตรายนิดหนึ่ง <laughs> ก็เดินออกมาสักครู่นะครับ
Strength above all.
ปะ เก็บไปโอ้จุดนี้ถือว่าจุดที่ยากครับพยายามเข้าหาเจ้าเกาะนะแน่เห็นไหมเห็นไหม ถ้าเกิดเรา หัวเอ้ย ข่าวอ่ะเอ้ย
Never retreat.
เดี๋ยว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 พูดมากแล้ว <laughs> fail ค่อนข้างเยอะแล้ว อุ้ยโดนด้วย เกลียดมากเลยอ่ะ อืมอืมอืมสู้กูไรหนูเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เกือบไปแล้ว นะเกือบโดนไอ้เจ้ามินเนี่ยนโจมตีตายนะฮะ
I have my order.
ถ้าตายด้วยมินเนี่ยนนี่เขินเลยนะ <laughs> สักครู่นะฮะ แล้วเราก็จะแฟลชเข้าไปนะผมวิธีการเล่นนะ
Stay alert.
กดชาร์จปุ๊บแล้วก็แฟลชเข้าไปปั๊บปั๊บปั๊บโฮบู สักครู่นะฮะ แล้วเราก็จะแฟลชเข้าไปนะผมวิธีการเล่นนะ
Stay alert.
กดชาร์จปุ๊บแล้วก็แฟลชเข้าไปปั๊บปั๊บปั๊บโฮบู เอา
I will not rest.
เฮ้ยเดี๋ยวนะป้อมล่างเราจะแตกแล้ว
Make no mistakes.
<laughs> จิงโชคดีใช่ไหมเลยอ่ะ อันติโดนพอดีเลย
I have my orders.
โอ้โหแฟลชออกไปพอดีนะฮะตายปะน่ะเอ้าตายด้วย <laughs> รู้สึกว่าอู้ทีมเรากำลังเราไปช่วยทีมสักครู่นะ
I have my orders.
ตายนะ เอ้ยเนี่ย ไม่ชอบเลย หมั่นไส้เว้ย เลนบนรู้สึกว่าต้องการความช่วยเหลือนะครับเดี๋ยว เออเดี๋ยวเราไปช่วยสักครู่นะฮะเดี๋ยวขอเก็บเจ้าป้อมนี้ก่อนนะ
I have.
ถือว่ามันน่าขวางตาขวาง หูขวางตา
Strength above all.
ยิงมันปุ้ง <laughs>
I will not rest.
เรียบร้อยนะครับผมถือว่าเก็บได้สองป้อมแล้วนะฮะ โอเคโอ้โหถ้าเกิดจิงมีอันตินะครับยิงทะลุเข้าป่ายิงเข้าป่านี่โดนเต็มๆเลยนะฮะ เลนล่างอีกแล้วเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเราไปกันเลนล่างนะฮะ ป้อมนี้คือของเราครับเดี๋ยวเราจะปกป้องมันด้วยชีวิตนะฮะ เนี่ยเกลียดมากเลย
With overwhelming force. Strength above all. They will regret opposing me. Noxus.
ทีมเราก็ช่วยได้เยอะนะฮะ ถือว่าเล่นกันลี เลนกลางก็เจอกับ support นะครับผมถือว่าไม่น่ากลัวอะไรนะฮะตัวนี้นะ
My destination is clear.
เมื่อกี้ก็ใช้ skill ไปด้วย ไป
Been slain. Shut down.
อะไรอ่ะ
Not a fan.
อันตีผมครั้งเดียวตายเลยอ่ะ อะไรวะ เป็นไปได้อ่ะ
Make no mistake.
เดี๋ยวเราไปกันเลนล่างกันนะครับผม ทีโม่ดันมาละ กันไม่ได้กัน
Bottom turret is under attack.
ไม่ทันนะครับผม แต่เดี๋ยวเขาก็จะเดินมาเรื่อยๆนะฮะ รู้สึกว่าเขาจะเดินบนนะฮะ อ้าว ไม่เดินบนด้วย ตายนั่น
With overwhelming force.
โอ้โหเสีย skill เปล่าๆเลยเมื่อกี้
Enemy turret destroyed. Your team has slain the dragon.
<laughs> ถือว่าขอยอมแพ้เลยนะ
You have slain an enemy.
เออหนีก็หนีไม่พ้นนะ ทีโม่หนีไม่พ้นนะ ขอยอมแพ้ยืนนิ่งๆให้ฆ่าเลยเมื่อกี้ จะมาหยุดเราได้งั้นเหรอ มาเลยสองรุมหนึ่ง เรามีขิงอ่ะ ไอ้ยาหลบทำไมไอ้หลบได้ ตายนะ ตายเนี่ย
Slain an enemy.
อะไรล่ะหืม
Above all.
You are on a killing spree.
อะไรล่ะหืม
Will rise.
อ่ะ ป้อมแตกแล้วนะฮะ
Enemy turret destroyed.
ดูซิว่าใครจะมาหยุดเรานะฮะ รู้สึกว่าทีมเราค่อนข้างจะเล่นดีนะครับผมดันบนไปไกลมากๆแล้ว อ่า ตัวนี้มานะ
Strength above all.
Godlike.
With overwhelming force.
อ่ะเหอะ อะไร
Rampage.
วะ เกมนี้ก็ถือว่าไม่ได้ยากอะไรนะ ผมถือว่าศัตรูนี่ค่อนข้างจะอ่อนแอเล็กน้อยนะฮะ ไม่ใช่เล็กน้อยเลยมากเลยนะฮะ ดูสิ ศูนย์เจ็ดกับศูนย์เจ็ดนะ ถ้าผมได้เจอกับทีโม่เริ่มเกมนี้ก็จะเป็นเกมยากมากเลย ตายได้เนี่ย อุ้ยไม่ตายด้วยนะฮะ ขิงช่วยไปทันนะ เดี๋ยวขอ เก็บฟาร์มนี้นะผมวิธีการฟาร์มที่ดีนะ
They will regret.
ผมต้องใช้แบบนี้ฮะ
Stay alert.
ปึ๊บ นี่ แล้วก็มายืนตรงกลางตรงนี้นะฮะ เราก็จะได้สองตัวเลยนะผมภายในแป๊บเดียวนะฮะ นี่คือวิธีการฟาร์มที่รวดเร็วนะฮะ เห็นไหม จะได้ไม่ต้องมามัวแบบตีทีละตัวนะฮะ ตีสองตัวเลยภายในครั้งเดียวนะฮะ
Ally slain. Shut down.
ไอตัวนี้น่ารำคาญมากเลยนะ
Strength above all.
ต้องฆ่าให้ได้นะตัวนี้นะ อ่ะ หนีไปแล้ว ช่างมัน <laughs> โอเค อะไร
Will rise.
Double kill. You are dominating.
โอ้โห นิดเดียวก็โดนแล้ว
Kill.
โอ้โ
Legendary.
ห
Triple kill.
Triple kill เลยนะฮะไม่ธรรมดาจริงๆนะฝีมือคนนี้
You are legendary. Enemy
They will regret opposing
มันช่างโหดร้ายนะ เรียบร้อยนะ จบไปแล้วนะผมกับการเล่น Darius นะผมเสียงผมก็จะเงียบหายไปค่อนข้างนานนะผมผม
Victory!
<laughs> มันซีเรียสกับเกมนะ <laughs> มันตึงอยู่นะครับผมเกมกำลังตึงก็เลยเงียบเสียงไปนะไม่ค่อยพูดมากนะฮะ อ่ะโอเคครับจบไปแล้วนะผมกับการเล่น Darius นะผม kill ก็ สิบสาม kill เลยนะฮะ ก็ถือว่า ไม่ได้โหดอะไรนะผมแล้วก็ ไม่ได้แย่เกินไปนะผม อ่าส่วนแชมเปี้ยนตัวต่อไปที่ผมจะเล่นนะ
The Tempest is at your command.
ครับผมก็จะเป็น Nasus นะครับผมอ่าตัวนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวโชว์แป๊บนึง อ่า Nasus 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 นี่นะผมนี่เจ้าแชมเปี้ยนตัวนี้นะผมมีอะไรหลายๆอย่างที่ชอบในตัวนี้นะครับผม อ่ะโอเคนะผมก็จบกันไปแล้วนะผมกับการเล่น Darius ให้ท่านผู้ชมดูนะผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับ การเล่น Darius ของผมนะฮะก็ถ้าถ้าหากชอบเนี่ยก็ ฝากไลค์นะผมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะผมไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะผมกับการเล่น Nasus นะครับผม ก็นะฮะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ